โอเคก็ต้องกราบสวัสดีกันนะในวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ซุปเปอร์เพื่อนนั้นอะไรสักอย่างเนี่ยนะวันนี้ผมจะมาลองเล่นเพลง FADAD วนไปเรื่อยๆนะจนกว่าผมจะผิดนะผิดแน่นอนฮะมาเล่นกันเลย เมื่อกี้ผมผิดไปนะเมื่อกี้ <laughs> มาเอาใหม่ เมื่อกี้ผมกดแบบเกินไปนะเมื่อกี้โอ้ ทำไมมันยากอย่างนี้มาต่อไป ใช่ไหม โอเคทีนี้เราจะมาทำวนไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะผิด1 2 3 จากนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนนะฮะที่จริงผมดูใน YouTube นะผมไปทำมามันก็ผิดๆนะ โอเคมาดูกันมีตรงไหนบ้าง อันแรกนะครับกดอันตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ3ที แล้วก็มากดอันด้านล่างของที่ผมกด3ทีนะ1ครั้ง แล้วก็กดตรงนี้ตรงกลาง3ครั้งนะฮะแล้วก็ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้อีก4หรือ3นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องกด4ครั้งนะครับแล้วก็เวียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะฮะ นะ อันนี้ก็เป็นแบบกองเริ่มนะ โว้ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปเพลงFADADก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมก็มี สาเหตุหนึ่งนะครับที่ว่าผมขี้ร้องนะฮะก็นี่ครับ ดูจากภาพแล้วอ่านนะครับ อ่านสาเหตุที่น้ำตาไหล เพราะตากำลังอธิบายสิ่งที่ปากพูดไม่ได้ ครับ นี่ครับเหตุผล นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนั้นครับ บ๊ายบาย